แม่วันนี้บอกตรงๆครับมีลมตลอดนะครับแม่เมื่อ 3-4 วันนี้ไม่มีลมเลยเอาละวะ อยู่ที่นักกีฬาละแม่เข้ามาเลข2ไหลแม่ที่2คะแนนจะไหล
เอาครับ เวลาผ่านไปแล้วครับ 20 นาทีครับ
2 คะแนน เอาละครับครั้งที่ 2เอาอีก
เหลือเวลาการแข่งขันของทีมทนายสาธิตอีก 20 นาทีนะครับ
ยกไป ครับตีไหลหน้าไม่ออกข้าวเอาครับเชิดก็เชิด
คะแนนตอนนี้อยู่ที่ 1-1-1 ครับ
เรียกระวังคะแนนว่า
วันนี้ขอบอกเลยนะครับ ว่าแต้มจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับเพราะว่าลมแรงมากครับวันนี้ครับ
หาไกลศีรษะ เชิดโอ้โหเชิด เอาละเชิดเอาละอันนี้ได้ตัวโต เชิด ฮึบเอาละว่าอันนี้เชิดอันนี้ลุงถุงเอายกไว้อีกทีหนึ่งวันนี่ละลุงถุงมาเอาละวะมาแล้วนะแดงแจ๋เลยลุงถุงลุงถุงเนี่ยโห อีกทีลุงถุงโอ้โห หาเมื่อกี้ไม่ถึงอันนี้ตูด นี่นะลุงเทศลุงเทศตัวโตมาอะไร ยกไปแล้วก็ลุงถุงลุงถุงไม่ไหวเว้ยลงแมงเว้ยตีออกบอกว่าวิ่งด้วยระวังระวังช่วยโยนหน่อยครับโยนนะครับโยนหน่อย เอา21 นาทีเอาละคือหลักร้อยไปแล้วตอนนี้2-1บัตรยังจำหน่ายขายไม่หมดพัดลมใบละ50 บาทร่วมด้วยช่วยกันแทงศอกไป10ไหลโต้ไว้หือไปเอาละครับมาตอนนี้ อยู่ที่ทีมงานทนายสาธิตครึ่งเวลาผ่านไปแล้วเหลือเลยชนะเดียวครับโน่นเพชรสมุทรน่าเหลือลาจากแม่กองมาแน่สีไหลครับ หน้าท้าเบอร์2ไหลไป ข้าเข้า6ยกในหัวเต็มไหมแม่เอ้าเราวันนี้ตอนนี้บัตรเจ้านายขายอยู่ยังพอมีนะครับช่วยกันช่วยกันใบละ50 บาทแล้วพัดลมจ้า ช่วยหน่อยนะคะแม่ค้าแม่ขายทั้งหลายช่วยหน่อยจ้า อย่างในน้อยก็พวกท่านนี่แหละทำให้เราได้ชื่นใจหน่อยลูกข้างไป เอาไหมดิเอาให้เต็มเบอร์5ดิจ้ะ เอาให้เต็มหัวไหล่ศอกมันของแน่อยู่แล้ว แต่อยู่ที่ลมนั่นละได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันมาอยู่ที่ลมนี่ละ ลมก็ลมตัว10 คะแนนเต็มแน่ศีรษะหมายเลข5เอาละเต็มละเต็มแล้ว ยกให้ดี มาเข้าหมายเลข4พื้น ตีไหลไป10โอ้โห สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ ครั้งที่สองครั้งที่สองเปล่าละครับ หน้าทางเข้าหมายเลข4ไหลมองโอ้โห เอ้ย เอาบัตรนะครับตอนนี้เราดีทีเองมาเราได้ด้วยช่วยกันนิดนึงนะครับ ตีไหล12ไม่ยอมเข้าเอาไหลลุงถงเป็นไง เป็นยังไงวะ มาเบอร์ก้าโคจะทำให้เห็นทางแล้วเชิญวะ ยังไงไปด้วยกันกลับด้วยกันนะเว้ย
เวลาผ่านไปแล้ว 23 นาทีนะครับทีมสาธิตทนายความทำคะแนนอยู่ที่ 11133ครับขออภัยครับ
หน้าเท้าไปก่อนครับเดี๋ยวจะมาสร้างความเซอร์ไพรส์ที่วัดม่วงวัดหนองแขมเขามีแล้วนะเชิด กูนี่แหละเอาปังเอาไว้ ยกให้ดีเอาครับบัตรเรายังไม่หมดนะครับใบละ50 บาทตรงไหนเอ่ยตร้งไหนว่าไปว่าไปมาเอาให้ดี
เอ ยไหล่ ของอาจารย์ป๋อง เคาะโป๊ะเดียว
เอานะครับ ตีไล่ไว้ก่อนเอาแล้วเพชรบุตรวอโอ้
ครับ ศอกครับศอก
ยคมสมชื่อไว้อ่ะ
ของอาจารย์ถุงครับ10คะแนนครับลูกนี้สวยมากครับ
คนมันแม่นเนี่ยตีตรงไหนก็แม่นหลับตาข้างเดียวยังตีเลยเอาละไหล12ไว้
สำหรับอาจารย์ถุงนี่นะครับก็
ไหลครับว่า เอา
นักกีฬาสูงวัยครับอายุอานามก็
ที่คะแนน 143 143ครับ
หลายอยู่แล้วครับ ร่างกายยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีครับ
บัตรยังจำหน่ายขายอยู่ครับไหล12หมายเลข2
ไหล่ของอาจารย์ป๋องครับหมายเลข2
ไหล 12 คะแนนก็หมายเลข
12 คะแนน
2บัตรนะครับพ่อค้าแม่ขายร่วมด้วยช่วยกัน
อาจารย์ถุงหมายเลข 1เนี่ยครับ
นะครับ
ออกกำลังกายเตะตะกร้อครับ
ไหลไป ตอนนี้ยังอยู่อีกหนึ่งทีมนะครับเอา
ร่างกายก็ยังแข็งแรงครับขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายร่างกายก็ยังดูดีอยู่เลยครับ
ยังอยู่หนึ่งทีมไหลไม่ยอมเข้าพอละ
ครับการกีฬานะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
เราจะจบกันไปไม่เกิน2 ทุ่มเอาอีกทีหนึ่ง
ขอให้
โดนไม้ดีครับหน้าทางก็หมายเลข
สนใจกัน ในเรื่องการออกกำลังกายนะครับร่างกายจะได้แข็งแรงครับห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
2 เอาทีหนึ่งศีรษะแทงกิ้วไปแล้วเว้ยศีรษะ 10 คะแนน
ศีรษะครับของอาจารย์ป๋องอีก10คะแนนครับอาจารย์ป๋องนี่ก็อายุ 62แล้วนะครับ
ศีรษะ 10คะแนนแล้ว ยังไงก็ทำได้ทำไปเรื่อยๆ
อายุ 62แล้วนี่ก็ยังเตะตะกร้อ
เอาละหน้าเท้าไปก่อนไหลปักเอาไว้
ร่างกายยังพลิ้วอยู่เลยนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาร่างกายดีมากครับ
ยกให้ดี ตีไหล12 แม่
ยังมีแรงยืนระยะได้ถึง40 นาที
หน้าไปแต่ก็
สบายๆเลยนะครับ
หน้าตาดีกว่าใครก็เพื่อติดหนึ่งในติดระดับท็อป
ยืนคู่เอกซะด้วยสิ
10 ของคนสูงวัย
ออกกำลังกายครับร่างกายก็แข็งแรง
ใช่ไหม
สุขภาพดีนอนหลับสบายด้วยครับ
เอาหน้าเท้าเบอร์ 2ไหลโอ้ยไม่น่าหลุดไว้อ่ะเบอร์มืดหลุดซะแล้วเอาละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาใหม่ได้
ไม่ว่ากีฬาชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับ
ไหลจ้า
มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นนะครับ
เอา ให้เชิดไว้อ่ะ พวกยังหาบอสอยู่วะ
เยาวชนรุ่นหลังก็ หันมาเล่นกีฬากันนะครับไม่ว่าท่านจะถนัดกีฬาชนิดใดก็ตามครับท่านเล่นไปเถอะครับ
เอา เชิดเว้ย มีเพื่อนก็ตอนนี้จะแย่แล้วเว้ย 15 นาทีเว้ย
เป็นผลดีกับร่างกายของท่านทั้งนั้นนะครับ
หอมมันสักลูกเถอะวะเอาละครับบัตรใบละ50 บาทร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
คะแนนตอนนี้165
ร่วมด้วยช่วยกันครับนายภายใต้กติกาไทยเดิมๆเนี่ยมันสนุกตรงนี้นะ
25 นาที
ถ้าไม่เก่งจริงไม่เก๋าจริงแล้วรู้เรื่องครับ นะครับพอกติกาไทยเดิมนี่ตั้งแต่บรรพบุรุษท้องสนามหลวงมาแล้วนะครับกติกาไทยเดิมตีไหลไปครับมาแล้วบวกลงนี้ก็กติกาไทยเดิม18 นิ้วเอามาแล้วแฟนๆทางบ้านนะครับมาแฟนทางบ้านจาก วัดม่วงของเด็กวัดม่วงกำลังไลฟ์สดถ้าอยู่ทางบ้านเนี่ยยังพอทันนะครับมาดูได้อีกหนึ่งทีมมาจากแม่กองครับเหลือลาจากแม่กองเพชรสมุทรนะครับ แปะครับเอาไหลทึบมา อ้าวรถของท่านผู้ใดนะครับ3ขอไข่3839กรุงเทพมหานครนะครับขยับนิดนึงพอดีแม่ค้าเขาผู้ขายของเขาจะตั้งร้านนะครับ3ขอไข่รอเรือ3839กทมนะครับ เบอร์หนึ่งเต็มครับช่วยขยับให้นะครับว่าตอนนี้แม่ค้าจะมาตั้งร้านขายของรถของท่านไปทับที่ของเขานะครับ3ขอไข่รอเรือ3839กทมขยับด้วยนะครับ ก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดท่านนั่งทานอาหารและติดไลเบอร์5ไหลเบอร์5จ้ะ ไหลแล้วครับเอาหมดแล้วเหรอ เอาหมดแล้วจับเลย ใครซื้อบัตรรอบที่4ใช่ไหม พัดลมพัดลม พัดลมนะครับพัดลมจับแล้วนะครับ เอาเถอะไหลครับ หมายเลขที่ออก23ครับเบิร์กพอยอีกแล้ว23ครับ23 23นะครับ ตรงไหนเอ่ยพัดลมตรงไหนครับ23มีไหมครับพัดลม23ครับ23 2 ศอกติดหมายเลข23ครับรอบที่4ครั้งที่2ด้วยนะครับใครซื้อไว้ไหมนะครับรอบที่4ออกหมายเลข23นะจ๊ะ23พ่อค้าแม่ขาตรงไหนเอ่ย ใคร โอ้โหดูว่ารถหลังอุ่นๆเนี่ยเยี่ยมมาตรงนี้นะ เอาเนี่ยมาแล้วมาแล้วแม่เล่นนี่ฝังหลังเลยเหรอถึงว่าทำไมร้อนเป็นเส้นหรือวะ ไหลไปพิเทศหรือเวลา11 นาที แม่ว่า19เท่าไหร่วะ199โอ้ย199นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้ดับเพลิงวะเอาวะอาร์ตใจโต มาอย่างนี้แล้วเว้ยนี่ เอาว่าหัวไหล่สอบมันต้องเต็มดิวะ
คะแนนตอนนี้199ครับ
กระดูกเรามีที่อย่างหัวไหล่สอบต้องเจ๋วแต่เจอลมยังไงก็ไปเหมือนให้กอเถอะไว้หาเอาละเอาเลยครับแหมปุ่มนั่งสบายเลยอย่าไฟเกตแอคเลยครับแอคก็มาวางเตะหาวยังกระดูกหายใจไม่ออกเอาพวกไป
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 11 นาทีเศษนะครับ
ไหล เน้นดีๆเน้นดีๆ โบกนิ่งแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆแม่แต่ก็ได้เจอลมไม่ได้แล้วใจมันผวาเว้ยยังไงก็เอาเพื่อนกลับด้วยนะพี่เชษจ๋า
บ่วงนิ่งแล้วครับบ่วงนิ่งแล้วครับตอนนี้
เอาเพื่อนกลับด้วยเว้ยเชิดเว้ยเชิดเชิด ตีจากก็จิบว่าเทศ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 เอาละ สอกไปก็เอา23จดไว้เลย <laughs> มารับไปแล้ว เอา10 นาทีเหลือ 10 นาทีเหลือ ฮึบ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าให้หมดเวลาดูกันดูกัน เป็นไงนรินทร์นั่งแอคไอ้ปุ้มนั่งแอคเลยเนี่ยเดี๋ยวกูเตะไปไงแล้วมันนั่งหัวเราะกันกูมึงมั่งรู้จักละ เอา เตาอบเตาอบ เตาอบเตาอบแน่นอนครับอบได้หมดอบปิ้งย่างเอาละครับใบเท่าไหร่หัวหน้าครับหัวหน้ากบ10 นาทีเหลือนะครับปลดซะ50นะ เอา50นะครับเราต้องดูของด้วยนะครับว่าจะไปต่อยตรงเด็ดเราไม่ได้ค้ากำไรแต่อยากให้ท่านได้ไปในสมน้ำสมเนื้อ
เหลือเวลาการแข่งขันอีก10
50 บาท
นาทีนะครับคะแนนตอนนี้อยู่ที่199ของทีมทนายสาธิตครับ
50 บาท แหมเชิด เอาก่อนเว้ยเชิดเว้ย ยังไงเอาเพื่อนไปด้วยเว้ยเฮ้ยวันม่วงตอนนี้เมงเขาปิดแล้วเขาขายของเว้ยหาเอา
โอ้ยไหลไอ้ศีรษะลูกนี้
มาเลยพุทโธตะวันโคนะพุทธศาสตร์
เช็ดขอบบ่วงอย่างเดียวเลย
ปึ๊บไปมาแล้วเว้ยนี่นะเว้ยเอาเว้ยอ่านเว้ยเอา
เอาละเอาละ เหลือเยอะเวลาเหลือ 10 นาทีเอา
นี่เราเบอร์ 5วะ เดี๋ยวรอบต่อไป
โอ้ยลมก็มาอีกแล
งานหน้าเดียวให้นารินเปลี่ยนเสื้อให้ม่อย่าตึงเหลือเกินวะ
วลมก็มาอีกแล้ว
อึดอัดด้วยเอา มันรัดไปหมดเลยอ่ะว่ามันเหมือนที่หมูยอนารินเลยอ่ะซื้อเสื้อให้โดใหญ่แล้ววะ
วันนี้ดีหน่อยนะครับ นักดนตรียังไม่วอร์มเครื่องยังไม่ check sound
เขาอุตส่าห์เต็มใจเบอร์ 5 เนี่ยว่าเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลด้วยครับนี่ต้องคุณอย่างนี้นะมึง
ถ้านักดนตรี check sound เมื่อไหร่ก็โอ้โหกระหึ่มแล้วครับเครื่องเสียงของดนตรีที่วัดม่วงนี่โอ้โห
วิ่งกันหน้าตั้งเลย
ระทึกใจครับ
มา
หัวใจตุบตับตุบตับเลยครับ
เอาวะ หัวไหล่ศอกเขาแน่นอน
เวลานักกีฬาเขา
ยกไป
sound check ทีนึงนะครับโอ้โหเครื่องเสียงเร้าใจมาก
ไม่ตะกร้อเตะซ้ายแล้ว ไหล่ศอกขวามันเหมือนได้รัดใบคนแล้วไอ้ห่าปวดหัวที่ผายอ่ะเอาละเนี่ยอย่างเงี้ยอาร์ตไปคนนะไอ้ห่าเตะซ้ายเตะขวา
คะแนนตอนนี้ อยู่ที่ 199เหลือเวลา 9 นาที
บอกเขาบาดที่ขวา เพิ่งกันไป ว่าอย่างว่าคนเรามาเริ่มต้นวันทีแรกครับมันทำอะไรก็ได้ครับเอา
บัตรรอบที่5นะครับ
ใช่ครับ
เป็นเตาอบไฟฟ้าสามาร
รอบที่ 4 23
ถอบไก่ได้ทั้งตัวเลยนะครับนะฮะ
แน่นอนเอาแต่อก
50 บาทนะครับ50 บาท จะไปปิ้งไปย่างอะไรก็ได้อบไก่อบเป็ดอะไรก็ได้นะจะไปคอหมูย่าง นะครับก็ได้เลยนะครับ50 บาท50 บาท
แม่เว้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอา นิดเดียวแม่สนุกละทีนี้ละ เดี๋ยวเขี้ยวนั่งเตะเดี๋ยวเขี้ยวยืนเตะปุ้มสบายแล้วแดกเพลินละหมดขวดละมึงไงขวดนิดเดียวแล้วก็ปุ๊บสบายแล้ว นี่กลับบ้านขับรถตัวตรงแนวเลยครับ สบายละ เนี่ยซื้อมาแค่นี้แล้วมายาพยาธิอะไรฮะ เดี๋ยวนี้เขาเป็นนี่แล้ว คอทั่วไปแล้ว ลุงก็285หงส์สิงห์มั่งอะไรมั่งพอตอนนี้ไม่รู้แล้วมึงผ่านมากูแวะแม่งหมดอ่ะ ฟับในหมวแดงแดง
ไหลครับไหลในอาร์ต 12 คะแนนหมายเลข 5 200แล้วครับตอนนี้
เล่นกันแล้วเล่นกันจะลงข้าวอ่ะตอนเนี้ย มึงดูพี่ด่ากูนี่โอ้ยชินี่แน่นอนกว่า
211
อย่าไปบอกเอาใช่ดิครับ เสด็จพ่อชอบครับน่าบอก ใช่นี่นะครับอย่างนี้แหละ ผมเขาก็ชอบเลยนะเอาผมฟรีแล้วกูแดกหมดอะไม่สนใจใครหรอกเดี๋ยวไปพี่โต้อย่าไปกินกันมาเล่าเดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มอีกต่อไป เชิดว่าไงเชิดเหลือเวลา7 นาทีรอบนี้ เตาอบนะครับอเนกประสงค์ตั้งเวลาตั้งความร้อนจะปิ้งจะย่างจะอบอะไรได้หมดนะครับใบละ 50 บาท
โอ้โห ไก่ย่างนี่ กลิ่นหอมฉุยเลยครับ
นะครับ ตอนนี้ต้องส่งอะไรแรงเชียร์ให้กับหมายเลข 9 ยังไม่มีผลงานการแสดงเลยครับเหลือเวลาการแข่งขันอีก7
งานประจำปีวัดม่วงไก่ย่างจีรพันธ์นะครับ แหม กลิ่นหอมปิ้งโหหิวข้าวเลย
นาที
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 7 นาทีนะครับคะแนนตอนนี้อยู่ที่ 2-1-1
ถ้าเป็นภาษาตะกร้อก็เรียกผีพ่อประชา ศาลาเต็มซะด้วย เมนก็เต็มทิศจะอีซิวแดงเข้ามาเลข
ศีรษะของอาจารย์ป๋องอีก10 คะแนนครับ
2 วันนี้ไม่มีเผาผีครับ 7-8 วันนี้
อาจารย์ป๋องนี่นะครับอายุ
ศีรษะเต็ม
62ยังรักษาร่างกายดีอยู่เลยนะครับ
เอาละ ไหลไป
ดีถึงขั้นดีมากเลยครับ
12 ว่ามันมีลมอย่างนี้ต้องเห็นใจนักกีฬาใครไม่โดนไม่รู้
ยังขยับเขยื้อนเคลื่อนร่างกาย คล่องแคล่วว่องไวอยู่อ่ะ
นะครับ
ถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่า
แล้วบ่วงลูกนี้ละแล้วเสาคู่นี้ละแหมเมื่อ30
ผลในการออกกำลังกายเนี่ยครับ
ปีที่แล้วผมจะมาเตะอยู่อ้าวไม่ถึงไม่ถึง
ออก กำลังกายอย่างต่อเนื่องอาจารย์ป๋องนี่
เอาดีวะ
62ร่างกายฟิตเปี้ย
สมัยก่อนต้องเดินข้ามสะพานมานู่น
ดูแล้วยังหนุ่มอยู่เลย
ศีรษะก็10หน้าทางเข้ามาเลข1ว่าสมัยก่อนไม่มีที่จอดต้องจอดแถวนู่นแล้วตึกๆแล้วเดินเข้ามาครับสีไหลเข้าไป
เหลือเวลา6 นาที
ศอกไม่ยอมเข้า
คะแนน 2-2-1
สมัยก่อนต้องไหลนะตรงนั้นตรงนะ วัดโคนอนในวัดอ่างแก้วขยับขยับขยับมาทางนี้ว่าวัดมงวัดม่วงวัดนิมมานดลดีโอ้โหขยับขยับเข้ามาเรื่อยๆเอาละครับเหลือเวลาอีก5 ทีเอาละเว้ยเฮ้ย ตอนนี้พระก็ไม่ว่ากันเดินดูแลความ เรียบร้อยของวัดนะเว้ยพลามไปก่อน ไหลไปเอาละหน้าเท้ามาไหลมันไม่เหลือแล้วก็โถหมายเลข5เนี่ยเขาแน่นอน ขอให้มาไม่มีลมละ ไม่มีเหลือแล้วหัวไหล่ศอกเขานี่นะครับ นั่นเลนเปลี่ยนเสื้อนะนักกีฬามันอึดอัดไอ้หามันโดดมันตีไหลไม่ขึ้นเว้ยตีไหลทีสะดือกงโบเลยอ่ะอาทิตย์มาในตัวโตในตัวโตในเพลงเขาในเพลงของเขา
เฮ้ย
อย่าเล่นแม่งนี้เลยมาไปก่อนเลยเอาเถอะ นะ อย่าไปคิดอะไรอย่าไปคิดอะไรแม่ใครเจอลมมันปวดหัวใจหาให้กอก็กอแต่ว่า กอก็มีสิทธิ์ลวกได้ไม่น่าหรืออะไร5 ทีบัตรรอบนี้รอบที่5นะครับเอาละครับ เป็นตู้เครื่องอบเครื่องอบเครื่องอบนะครับ อบไก่อบทุกอย่างได้50 บาทร่วมด้วยช่วยกันแต่ก็เรายังอยู่อีกหนึ่งทีครับเพชรสมุทรเฮ้ยโอ้โถ เอ้ยเอานี้เว้ยบังก้าเว้ยหลวงพ่อก็มีงานอยู่เว้ยครับต้องมานั่งสวดอีก แทงซองเข้าไป ไหลเชิด ยกไปพิเชษพิเชษพิเชษ แม่ก็เอาวะเอาวะแดงตัวโต โถเอาวะแม่ เอาเลยวะเอาอาร์ตศอกมาลุงถง เชิดว่าไงลุงถงแม่ไก่มันจะลงอบอวนแล้วเกินเอ้าที4 นาทีไหลต้องมา ไหลต้องมาโอ้ยเอามาที ไหลต้องมา ไหล12มือไม่เข้าให้มันรู้ไหมใจให้เสื้อขาดเลยห่า นี่ว่าอีหามันรู้เรื่องเดี๋ยวนอนไม่หลับ เดี๋ยวพวกนี้มึงเห็นเปไม่ได้อ่ะเอาดูวะ นี่เป็นเจ้าหน้าที่แล้ว เอาปุ๊บเอาแล้ววะมาเอาแล้ว เอาละพิเชษใส่พิเชษใส่ ศีรษะก็10 สีลายไว้ ศีรษะก็10ไปต่อกันหลวงพ่อทำงานปกติไม่มีส่วนแล้วจ้า จบปิทลาแม่ใจคอไม่ดีนึกจะไปซะแล้ว นี่แหละกูเคยเป็นอย่างนี้แหละเคยเป็นอย่างนี้ที่ว่าน้องแขนกับพวกกูด้วยแล้วแย่จังนะ200 200เล่นปากเขียวเลยฮะเอาไว้ทีใส่ไว้ ยกไว้เอาสบายใจแล้วเฮ้ยอาร์ตเต็นนี้ไม่ต้องห่วงเพื่อนแล้วตัวใครตัวมันแล้วไม่ต้องห่วงเพื่อนแล้วไม่มีผีแล้วเว้ยเอาละ เอาละเล่นไปเลยเต็มที่3 นาทีเอาละลุงถงลุงถงบัตรยังโยใบละ50 บาท เป็นเครื่องอบไฟฟ้าอันเนกว่าโอ้โหเชิดศักดิ์แก๊กเนี่ยมึงเข้ายังไงวะห่าเอ้าสอนแนนไปที่คำที่สองเชิดศักดิ์เชิดศักดิ์เชิดไทยรัฐและเชิดลุงกีบเอาละว่าเชิดลุงกีบเอาละครับบัตรอย่าลืมซื้อเอาละลุงถุงไม่ต้องห่วงเพื่อนแล้วไม่ต้องห่วงเพื่อนแล้ว อ่านว่า ไม่ต้องห่วงแล้วเป็นไงเป็นกันไม่สนใจแล้วขอให้เข้าทำคะแนนไว้ก่อน เมื่อเวลามันไม่มีหยดศีรษะแทงกิ้วไอ้หาโตผีขึ้นมาสวดเอาที่ ครั้งที่สองศีรษะตัวแดงหมายแล้วเว้ยกูบ้าแล้วเบอร์ก้ากูบ้าแล้วว่ากูผีกูบ้าใจเย็นใจเย็นลมแดกไอ้ห่าใจเย็น
เหลือเวลาการแข่งขันอีก2 นาทีเศษนะครับ
นิดนึง สองรอบสองรอบใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วลมแดกตายเอาดิไป
คะแนนตอนนี้ 2-5-3 ทีมสาธิตทนายความ
เอาวะ เอาใจเย็นเอาวะเอาวะอ่านวะ
ลมก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิม
หัวไหลตอก โทษดูที่ห่าเอ้ย
เอ้ยไหลลูกนี้
ยิ่งเตะลุยแคบ
น่าเสียดาย
เอาละเว้ย2 นาทีไม่ถึงนี้ด้วยตอนนี้อีกสักลูกจะได้ไหม2 3 50แต้มดำซะด้วยเอาสิ ยกไปลุงโถงมาอาดเอาอาดไปหัวเหล็กศอกของมันแน่แล้วแม่แต่เล่นกลางคืนมันล้มเนี่ยมันเล่นยากเลยเอาหน้าเท้าไปก่อนนาทีครึ่งปั้งเข้าไปศอกลุงทุ่งนี่นะวะตีไหลไปลุงเชษลุงถุงลุงเชษลุงเชษลุงเชษจับลูกโยนใหม่เอาทีหนึ่งเอาดูวะสวยละเอาให้เต็มสีจะเอาให้เต็ม ศอกมันแปลมาเอาไม่เป็นไรมา ไล่เลิก
ไล่รอบแล้วครับตอนนี้นาทีสุดท้าย
1 นาที บัตรยังจำหน่ายขายอยู่ ใบละ 50 บาท
คะแนน 253
รวมด้วยช่วยกันนะครับ ยกมาดีเลยพระรามสอง
ขอสัก2ลูกนะ
นี่ละศอกมันโอ้โห เขาแน่นอนอยู่แล้ว เนี่ยโอ้ย
โอ้โห
ไม่รู้เบอร์ 1หรือเบอร์5 นี่ใครคมประกันไว้อ่ะ
โดนสลิง โอ้ยตรงไหนไม่โดน
เอาเถอะวะ เบอร์9มาแล้วตีไหลไว้ที่โอ้โห แหมเดินแอค
ไล่อีก12 คะแนนครับ
แหมเกลียดจริงๆไอ้เดินท่าไอ้แอคเนี่ย ไหลเต็มด้วยเหรออ๋อถึงว่าเขาเดินแอคอาร์แอคอาร์เหมือนคนคุมในคุกเลยอ่ะ เหมือนพ่อบ้านเลยเอ้า นาย เขาเรียกว่านายมาอีกทีหนึ่งเอานะนายเชษ สีจ่าไปเลย นี่แปดท้ายแล้ว
ไปอีก3 คะแนนหน้าเท้า
แอคเลยแปดท้ายหาชมเดชเข้าแอคด้วย
ของหมายเลข4ลุงเทพ
นายครับนายเชษนายครับนายเอาเลย เอาเถอะมาตอนนี้ฟังเสียงแล้วก็ หมดเวลาตบมือกับทีมงาน
หมดเวลาการแข่งขันนะครับสำหรับทีมสาธิตทนายความครับทำคะแนนได้268 คะแนนนะครับก็
ทนายสาธิตและก็พนาด้วย ทำคะแนนได้ 268 คะแนน
กับก็บัตรจำหน่ายอยู่นะครับขณะนี้นะครับก็เป็นเตาอบ
กราบขอบพระคุณครับแฟนๆตะกร้อลอดห่วง FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในคลิปนี้นะครับ
จะอบเป็ดไก่ย่างหรือไส้กรอกอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็ขอฝากช่องน้องหมูเพียว FC ตะกร้อลอดห่วงไว้ด้วยนะครับ
อเนกประสงค์เลยนะครับนะ50 บาทนะครับนะเจ้าหน้าที่เราเดิน
พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอกราบขอสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ออกจำหน่ายบัตรการกุศลอยู่ต้องขอกราบ